สวัสดีค่ะ แม่ห่างหายไปนานกับการรีวิวของช็อปออนไลน์นะคะ พอดีวันนี้มี เอ่อเป็นชั้นวางเครื่องปรุงในครัวนะคะ เนื่องจากมันรกมากมายเลยค่ะ ไม่ไหวจริงๆเนาะ ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ราคาถูกแสนถูกจริงๆอะค่ะ ร้อย ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ร้อยห้าสิบห้าบาทหรือเปล่า เดี๋ยวแม่จะขึ้นราคาให้ดูแล้วกันเนาะ จำไม่ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาแกะเปิดกล่องกันเลยดีกว่าจ้ะ เปิด นี่แม่สั่งสีชมพูมานะคะ เพราะว่าครัวสีชมพูเนาะ หรือไม่เกี่ยวเนาะ ไม่น่าจะเกี่ยวครัวสีชมพูหรือเปล่า เพราะว่าชอบสีชมพูเป็นการส่วนตัวนะคะ <laughs> จะเลือกอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วว่าจะไม่เอาสีชมพูก็สีชมพูอยู่ดีเนาะ สิ่งนี้นะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะ อ่ะไม่มีภาพสำเร็จเนาะ ภาพสำเร็จ ภาพสำเร็จ นี่เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะ เขาจะมีใบการประกอบมาให้นะคะ แล้วก็เอาอุปกรณ์ทั้งหมดออกมานะคะ เพื่อจะมาประกอบนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นขาเนาะ อันนี้ขา ด้านข้างนะคะ สอง สองข้างเนาะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นใส่ ตรงกลางนะคะ นี่ อันนี้เป็นถาดล่าง ถาดล่างนะคะ แล้วก็มีตะขอด้วยเนาะ เดี๋ยวตะขอออกก่อน มีตะขออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนะคะ แล้วก็เป็นตะแกรงอันนี้ ตะแกรงอันนี้จะเป็นแบบรอง เหมือนเวลาเราคว่ำ คว่ำเอาไว้จริงๆเอาไว้คว่ำจานล้างจานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราแบบ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่สิ อันนี้น่าจะอยู่ด้านหลัง อ๋อ อันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตะแคงนี้ อยู่ด้านหลังนี้ ไม่เข้าใจผิดเนาะ อ่ะ มันจะอยู่ด้านหลังนี้ อ่ะ ประกอบกันเลยดีกว่าจ้ะ ไม่เสียเวลาเนาะ อ่ะ เริ่มแรกนะคะ อันนี้ไม่ ไม่ได้ดูจากใบเลยเนาะ <laughs> แม่นี่แหม อ่า เห็นไหม นี่วิธีประกอบก็แบบตามนี้เลยนะคะ อ่ะ ที่หนึ่งเนาะ ทำตามเขาเลย นี่ นี่คือด้านข้าง นะคะ อ่า ด้านข้างที่หนึ่ง สองเหมือนกันไหม ดูกันก่อน อ่า ไม่เหมือนนะคะ เขาจะหัน หันซ้ายหันขวาอยู่แล้วเนาะ อ่ะ เราก็มาใส่ ปึ๊บ มือ แม่มือเดียวอีกแล้วนะคะ ไม่ได้ตั้ง กล้องนะคะ ก็ดันเข้าไปนะคะ เห็นไหม ปึ๊บ นี่ดันเข้าไป ดันเข้าไปให้มันสุดพอดีนี่นะคะ นี่อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จับมาใส่ มันจะดัน ตอนดันเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ ดูดิ ดันยังไงมันก็ไม่สุดเนาะ ต้องใช้แบบสองมือช่วยกันดันนะคะ ดันให้มันลง ลงให้ตรงนี้เสมอกันนะ นี่วิธีสังเกตนะคะ ว่าด้านไหนจะ อันนี้จะใส่ยังไงเนาะ อันนี้ จะเป็นด้านที่มันจะเสียบ วางเขียงนะคะ ก็คือเอาอันนี้ เอาอันนี้มาใส่ นี่ เห็นไหม เอาอันนี้มาใส่ก่อน แล้ว แล้วด้านไอ้โค้งเนี้ย เคิร์ฟเนี้ย ก็คือจะอยู่ด้านหน้านะคะ เนี่ยมันหันด้านหน้าอย่างนี้ มา แล้วก็วางของนะคะ ก็คือจะใส่ซ้ายขวาได้ถูกต้องนะคะ ดูด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะผิด ก็ไม่เป็นไรเนาะ ผิดก็อาจจะแบบ เราก็อย่างดีก็แค่ เอ่อ เขียงอยู่ด้านซ้ายด้านขวาอย่างนี้แหละมั้ง อ่ะ ไปต่อจ้ะ คือสรุปแล้วนะคะ แม่ต้องใช้ตัวเนี่ยโถมไปทั้งตัวเลยนะ <laughs> เพื่อจะให้มันเข้าเนาะ แต่ดูดิ สนิทได้แค่นี้ คิดว่านะ มันเป็นเหมือน มัน มันเป็นสุญญากาศข้างในไง เพราะว่ามันไม่มีรู ตรงเนี้ย มันไม่มีรูไงคะ มันเหมือนมันลมมันอัดข้างใน มันก็เลยยิ่งแบบ แข็งมากอะ่ะ คือถ้า ถ้าประกอบผิดนี่ เอาออกไม่ได้บอกได้เลยเนี่ย ไม่ต้องโถมทั้งตัวนะคะ กว่าจะเข้าไปเนาะ แต่ถามว่ามันแข็งแรงนะ ขนาดโถม <laughs> เนี่ย เอามือดันสองข้างใช่ไหมคะ แล้วก็โถมทั้งตัวเพื่อจะดันอันนี้เข้าอะ แข็งมาก อ่ะ เราสนิทแล้วใช่ไหม เราก็จะเอาอันนี้ใส่ หรือจะใส่ที่หลังก็ได้เนาะ อ่ะ ใส่ข้างบนก่อน ข้างบนนะคะ เห็นไหม นี่ ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ คิดว่าอันนี้อยู่ข้างหลังหรือเปล่า ดู ดูภาพประกอบด้วยนะคะ สังเกตจุดเอาเนาะ อ่ะ ดู ดูภาพประกอบนะคะ ขออภัย เห็นไหม นี่ พอเราประกอบสองอันเสร็จแล้วอ่ะ ไป พัดลมพัด เสียงพัดลมนะคะ เพราะว่านี่ร้อนมาก ปิดไม่ได้จริงๆ อ่ะ อันนี้เห็นไหม เรามาถึงอันที่สามแล้ว ถ้าเราประกอบอย่างนี้ได้เลยนะ แต่ว่ากลัวมันเกะกะ ก็เดี๋ยวค่อยที่หลังละกัน อ่า ตะแกรงนะคะ เอาตะแกรงมาใส่ตรงด้านหลังนะคะ นี่นะคะ อ่ะ ใส่ตะแกรงจ้ะ นี่นะคะ เอาด้านอันนี้ขึ้นข้างบนเนาะ แล้วก็เห็นไหม มันจะมี ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย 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 แบบเนี้ย อยู่ข้างใน ของตะกร้าเนาะ อ่ะ เราก็จะสอดเข้าร่องนี้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าวิธีประกอบไม่ละเอียดอีกแล้วอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ เห็นไหม ทั้งสองด้านนะ เข้าร่อง แม่มือเดียวอีกแล้วนะคะ ช่วยกัน เดี๋ยว <laughs> แม่มือเดียวอีกแล้ว ถือกล้องมือหนึ่งเนาะ ช่วยกัน นี้ อ่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้แม่มือจับไว้ก่อน นะ แล้วเดี๋ยวจะเอาด้านบนมาใส่นะคะ เห็นไหม ถ้าเผื่อไม่ ไม่ด้านบนมาใส่อะไม่หนีบ มันก็จะเป็นเหมือนกันไม่ได้หนีบอะเนาะ ต้องใช้อีกมือหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เอาด้านบนเห็นไหม มันจะเป็นร่องอย่างนี้นะคะ ใส่นะคะ แล้วก็ดันให้มันจนสุดนะ เหมือนเดิม ค่อยๆดัน ค่อยๆดันทีละข้างนะคะ อย่าดันด้านใดด้านหนึ่งจนลงไปหมดก่อน เพราะไม่งั้นนะ มันจะใส่ยากมากเนาะ ค่อยๆเนี่ย ทั้งสี่มุมนะคะ เนี่ยทั้งสี่มุมค่อยๆทีละนิด ดัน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 เห็นไหมดันทีละนิด อันนี้ก็เหมือนกันค่อยๆนะคะเพราะไม่งั้นนะ ถ้าเอียงด้านใดด้านหนึ่งเยอะปุ๊บ มันดันยากมากอะบอกได้เลย ค่อยๆนะคะค่อยๆลงอ่ะ แม่จะเอาให้มันเสร็จก่อน นี่ค่ะเราต้องใช้สองมือนะคะ เนี่ย ดันพร้อมกันโถมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โถมแบบจนสุดตัว <laughs> รับรองว่าไม่หักแน่นอนค่ะเพราะขนาดแม่อ้วนแม่โถมยังไม่พังเลยเนาะค่ะก็จะเป็นตะแกรงกันแบบนี้นะคะนี่อ่าดูด้านหน้า นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะแล้วก็อันนี้ ด้านใส่ด้านไหนด้านเดิมเลย อันนี้นะคะอันนี้ไว้คว่ำเขียงนะคะ เห็นไหม ก็คือมันจะเป็นร่อง จะเป็นร่องแบบนี้ก็คือเราสวมยกแล้วก็สวม แม่มือเดียวนะคะ เห็นไหมตามร่อง สวมตามร่องของมันเลยนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ยแม่สวมมาแล้วแล้วก็ค่อยๆดัน เรียบร้อยนะคะเห็นไหมมันก็เข้า เห็นไหมเข้าลิ้นกันเรียบร้อย นี่อ่ะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นที่ ความเอ่อเขาเรียกว่าใส่ช้อนเนาะใส่ช้อนใส่ตะเกียบอะไรอย่างนี้ อันนี้แม่ไม่แน่ใจก็คือจะเกี่ยวด้านในก็ได้แล้วแต่ด้านนู้นความเขียงอะเนาะเราก็มาเกี่ยวด้านนี้แล้วกัน เนี่ย นี่นะคะเกี่ยวปุ๊บ จะเกี่ยวด้านไหนก็ได้แล้วแต่เราเนาะอ่ะเราจะเกี่ยวด้านริมนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตะขอนะคะ ตะขอนี่แม่ไม่แน่ใจเนาะว่าจะมันมันจะใช้ กับ อะไรยังไงตรงไหนก็ไว้เกี่ยวเหมือนกันใช่ไหม ก็คือ เกี่ยว เอาไว้เกี่ยวมีดเหรอก็ไม่ใช่สิตรงนี้มันเป็นไว้ไว้เสียบมีดนะคะตรงนี้ไว้เสียบมีด เนี่ย ตรงนี้นะคะความหนามันก็เนี่ยด้านข้างนี่พอดีแล้วแต่ จะเกี่ยวด้านไหนก็ได้เนาะอันนี้คว่ำคว่ำเขียงแล้วอันนี้เราจะ แขวน กระบวยก็ได้เนาะแขวนกระบวยทัพพีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่อ่ะอันนี้ไปกันนี้ก็ได้ อ่ะด้านใดด้านไหนก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่เรานะคะจะจะ ทำเลยเนาะเอออ่ะเกี่ยวอันนี้ด้านนี้สองอัน อีกด้านนี้ อ่ะ นี่ก็ได้ นะคะ คือ ของเราอะเนาะ เราจะเกี่ยวอันไหนก็ได้อะเนาะ นี่ โอเค สำเร็จเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราไปตั้งกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวไปดูสิความรก <laughs> ความรกของเครื่องปรุงมันรกขนาดไหนนะคะ สวยงามไหม โอเคไหมคะ ไปเลยจ้ะ และนี่คือครัวที่รกรุงรังนะ <laughs> ของคุณพ่อนะคะทำกับข้าว เห็นไหม รกไปหมดเนาะ เครื่องปรุงยังมีอีก ตู้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาวางข้างบนให้หมดเนาะ ไม่ไม่ไม่อยากให้เห็นเลยความรกเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาชั้นมาวางทำความสะอาดนะ ชั้นวางแล้วก็เก็บเครื่องปรุงอันนี้มาดูกันนะคะ ก็จะวางพวกเขียงพวกถาดอะไรให้ดูนะคะนี่ กระบอกตรงนี้เราก็จะไว้ใส่พวกนี้ค่ะ ซอส นี่ซอสเครื่องปรุงที่เราได้มานะ เห็นไหม นี่ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้จะเอาอะไรมาแขวนนะคะ ก็แล้วแต่เนาะจะ ทัพพีเป็นอ่ะที่ตี ตีตีไข่ก็ได้นะไอ้ที่เห็นไหมตะกร้อตะกร้อมือมาแขวนตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมก็เป็นระเบียบมากขึ้นกว่าตอนแรกนะคะ มีดที่เรามีนะคะเดี๋ยวเราจะเสียบไปด้านหลังเนาะนี่ ตามร่องนี่ค่ะมองไม่เห็นแม่ขยงไม่ถึง อ่ะเห็นไหมพอเสียบไปเนี่ย เห็นไหม ตะแกรงอันเนี้ยมันก็จะป้องกันมีดนะคะไม่ให้มาบาดเราเนาะเห็นไหมดูสิ ลองนะคะอ่ะอันนี้นะ ปึ๊บ นะนะเสียบปึ๊บเห็นไหมเดี๋ยวขึ้นมา มีดก็จะไปอยู่ข้างหลังนะคะไม่บาดมือเราแน่นอนนะจ๊ะ นี่เห็นไหม ได้หลายอันเลยเนาะเสียบอีกก็ยังได้เนาะอันนี้เป็นมีดอิโต้เลยเห็นไหมนี่ มันก็ไม่อันตรายนะคะเวลาเราหยิบจับอะไรมันก็จะไม่บาดเราเนาะเห็นไหม ตะแกรงก็ยาวกำลังดี ส่วนอันนี้นะคะเป็นกระจาด เอ่อกระจาดขนมจีนที่เราซื้อมากินนะคะเดี๋ยวเราจะไว้แขวนแต่ขอออกอันนึงก่อน เอาไว้แขวน ใส่กระเทียมแล้วกันเนาะ เสียบลูกก่อน เพราะว่าไม่งั้นกระเทียมจะไม่มีที่แขวนนะคะ เห็นไหมแม่ใช้ตะขอสองอันเกี่ยวเนาะ ก็กระเทียมเรามีไม่เยอะนะคะตอนนี้เหลือเท่านี้แล้ว <laughs> ก็เอาไปใส่กระเทียมเนาะก็ถือว่าได้อยู่นะจ๊ะก็แล้วแต่นะวันนี้บ้านเราใช่ไหมจะทำไงก็ได้เนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหม นี่ดูดีเลยทีเดียวเนาะ มันก็ถามว่ามันก็ของแล้วมันเยอะเนาะมันก็ดูรกตาแต่มันก็เป็นระเบียบใช่ไหมดีกว่าตอนแรกเยอะใช่ไหมล่ะ อ่า หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย แล้วก็มาเปลี่ยนอีกนะคะ <laughs> เอาเครื่องปรุงไว้ตรงนี้นะคะมันจะได้ชิดนี่มากที่สุดเนาะไม่งั้นมันติดเตานะคะแล้วก็เราก็สามารถเอาฝามาเห็นไหมคะ มาพิงนี่ได้เนาะ นี่ ไปไปไปอันนี้ไปของจริงแล้วจ้ะ